สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับมารยาทบนโต๊ะอาหารในงานพิธีการระหว่างประเทศ EP ที่แล้วเราก็ได้แนะนำท่านให้รู้จักกับอุปกรณ์บนโต๊ะอาหารว่ามีสิ่งใดบ้างนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถคลิกลิงก์ด้านมุมบนด้านขวาเข้าไปดูย้อนหลังกันได้เลยครับ
ค่ะสำหรับ EP 2 นี้นะคะเราก็จะมาแนะนำท่านถึงสิ่งที่ควรทำและสิ่งที่ไม่ควรทำระหว่างรับประทานอาหารกับแขกชาวต่างชาตินะคะโดยอาจจะเป็นการร่วมงานเลี้ยงในประเทศไทยหรือระหว่างที่ท่านเดินทางไปเยือนต่างประเทศได้ค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมสิ่งที่ควรทำและสิ่งที่ไม่ควรทำมารยาทบนโต๊ะอาหารไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
เชิญรับชมเลยครับ
เชิญค่ะ ลำดับแรกในการร่วมโต๊ะอาหารนะคะก็คือการใช้ผ้าเช็ดปากค่ะ เมื่อท่านเข้าสู่โต๊ะที่นั่งแล้วนะคะ ผ้าเช็ดปากของท่านก็จะวางไว้ตรงจานตรงบริเวณด้านหน้าท่านค่ะ ท่านก็สามารถนำผ้าเช็ดปากมาคลี่ออกนะคะแล้วก็พับเป็น รูปสามเหลี่ยมหรืออาจจะไม่พับก็ได้ก็คลี่ออกแล้วก็วางแผ่ไว้ตรงหน้าตักท่านค่ะ โดยที่ผ้าเช็ดปากจะอยู่บนตักนะคะ ไม่ควรนำผ้าเช็ดปากขึ้นมาพาดไว้ตรงคอหรือว่าเหน็บไว้ตรงหน้าอกแบบนี้จะไม่สุภาพค่ะ ในระหว่างการรับประทานอาหารนะคะ หากท่านจะใช้ผ้าเช็ดปากท่านก็นำมุมของผ้าเช็ดปากด้านในค่ะขึ้นมาซับที่ปากเบาๆนะคะ โดยการซับปากระหว่างรับประทานอาหารรวมถึงการซับปากก่อนที่จะดื่มเครื่องดื่มหรือดื่มน้ำดื่มก็จะช่วยให้ไม่มีคราบมันหรือรอยเปื้อนติดที่แก้วน้ำค่ะ ในระหว่างการรับประทานอาหารนะคะหากท่านมีธุระที่จะต้องลุกออกจากที่นั่งโดยที่ยังรับประทานอาหารไม่เสร็จค่ะให้ท่านนำผ้าเช็ดปากวางพาดไว้ตรงพนักเก้าอี้นะคะ แล้วท่านก็ลุกออกไปทำธุระค่ะ ซึ่งหลังจากที่ท่านทำธุระเสร็จแล้วท่านกลับมานั่งรับประทานอาหารต่อบริกรก็จะทราบว่าท่านยังรับประทานอาหารไม่เสร็จค่ะก็จะยังไม่เก็บจานของท่านออกไปนะคะ เมื่อเสร็จสิ้นการรับประทานอาหารแล้วนะคะหากเจ้าภาพส่งสัญญาณว่าเสร็จสิ้นแล้วโดยการพับผ้าเช็ดปากวางไว้บนโต๊ะท่านก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะคือพับผ้าเช็ดปากไว้แบบหลวมๆนะคะแล้วก็วางไว้บนโต๊ะข้างๆจานของท่านตรงนี้บริกรก็จะทราบทันทีค่ะว่าอาหารมื้อนี้ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ
มารยาทต่อไปที่เราจะต้องมาดูกันก็คือเรื่องการทานขนมปังกับเนยครับ สังเกตนะครับว่าจานวางเนยและมีดจะอยู่ด้านซ้ายมือของเราเสมอ เราจะไม่หยิบขนมปังบนจานของเพื่อนด้านขวานะครับ เหตุการณ์นี้อาจเกิดขึ้นได้ในจังหวะที่เราสนทนากันเพลินก่อนรับประทานอาหาร นอกจากนี้เรายังไม่กัดขนมปังทั้งก้อน หรือเอาขนมปังมาผ่ากลางแล้วทานเนยเหมือนทานแฮมเบอร์เกอร์นะครับ สิ่งที่ถูกต้องคือ ใช้มือซ้าย ฉีกขนมปังเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำ และใช้มือขวาจับมีดเพื่อเอาปาดเนยมาทาที่ขนมปัง และเอาเข้าปากได้เลย เราสามารถทานขนมปังได้เรื่อยๆหรือขอขนมปังเพิ่มได้ระหว่างรออาหารจานต่อไปมาเสิร์ฟแต่ก็อย่าทานมากเกินไปนะครับเพราะจะทำให้ทานอาหารจานหลักไม่ได้
ในส่วนของการทานซุป หากซุปยังร้อนอยู่ให้ค่อยๆคนซุป ห้ามเป่าด้วยปาก และไม่ควรซดน้ำซุปเสียงดัง แม้ว่าในบางวัฒนธรรมการซดน้ำซุปเสียงดังจะเป็นการแสดงให้เจ้าภาพเห็นว่าอาหารอร่อยก็ตาม สิ่งที่ถูกต้องและควรปฏิบัติก็คือ การใช้มือขวาหรือมือข้างที่ถนัดตักซุป โดยตักซุปออกจากตัว และรับประทานซุปจากด้านข้างของช้อนเท่านั้น หากน้ำซุปเหลือน้อยสามารถเอียงชามออกจากตัว แล้วตักซุปที่เหลืออยู่ได้ แต่ห้ามเอาขนมปังลงไปจิ้มในน้ำซุปนะคะ
สำหรับการกินสเต็กนะครับสังเกตนะครับว่ามีดที่จะใช้จะเป็นมีดปลายแหลม ใช้มือขวาจับมีดมือซ้ายจับส้อม ให้นำส้อมจิ้มไปกับอาหารให้นิ่ง แล้วใช้มีดที่อยู่ในขวามือตัดอาหารเป็นชิ้นพอดีคำ จากนั้นใช้มือซ้ายที่ถือส้อมจิ้มอาหารเข้าปาก ไม่ว่ากรณีใดๆนะครับห้ามนำอาหารเข้าปากโดยใช้มีดโดยเด็ดขาด เพราะนอกจากจะเสียมารยาทแล้วมีดอาจจะบาดปากได้ครับ ในระหว่างที่ทานอาหารยังไม่เสร็จเราสามารถวางมีดและส้อม ทำมุม 45 องศาไว้บนขอบจานแบบนี้ได้ครับ แต่ว่าถ้าท่านทานอิ่มแล้ว ให้เอามีดและส้อม รวบไว้ที่ บนจานโดยวางส้อมหงายขึ้นแล้วก็หันคมมีดเข้าหาส้อม แบบนี้ครับ เมื่อทานเสร็จแล้ว เราจะไม่เอามีดและส้อมกลับไปวางที่โต๊ะเหมือนเดิมนะครับ แต่เราจะเอามีดและส้อมรวบไว้บนจานโดยวางส้อมหงายขึ้นแล้วก็หันด้านคมของมีดเข้าหาส้อม ลักษณะนี้ครับ
มารยาทที่สำคัญอีกประการหนึ่งบนโต๊ะอาหารก็ขาดไม่ได้คือเรื่องการจิบไวน์นะคะ โดยแก้วไวน์จะจัดเรียงบนด้านขวาของท่านนะคะ นอกจากแก้วน้ำดื่มแล้วจะมีแก้วไวน์แดง แก้วไวน์ขาว และแก้วแชมเปญค่ะ โดยหากท่านประสงค์จะดื่มไวน์ชนิดไหนก็สามารถแจ้งบริกรได้ และบริกรจะเข้ามาเสิร์ฟไวน์ให้ท่านทางด้านขวามือเสมอค่ะ ในการจิบไวน์นะคะ การจับแก้วไวน์ที่ถูกต้องให้ท่านใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้จับที่ขาของแก้วค่ะ หลีกเลี่ยงการจับที่โถแก้วนะคะ และเมื่อมีพิธีการการหลังจากการกล่าวโทสก็จะมีการชนแก้ว ให้ท่าน ชนแก้วโดยชนเบาๆตรงบริเวณโถแก้วนะคะ เพื่อลดโอกาสการแตกแล้วก็จะให้เสียงที่ก้องกังวานไพเราะค่ะ เมื่อท่านชนแก้วแล้วนะคะ ในการดื่มไวน์ให้ท่านค่อยๆจิบทีละนิดนะคะ ไม่ควรจะยกไวน์ดื่มหมดทั้งแก้วในคราวเดียวกันนะคะ เพราะนอกจากจะไม่สุภาพแล้วเนี่ย ไวน์มีปริมาณแอลกอฮอล์ค่อนข้างสูงค่ะ ท่านอาจจะเมาได้เร็วด้วยนะคะ ในส่วนของการขอรับไวน์เพิ่ม ให้ท่านใช้นิ้วแตะตรงฐานแก้วนะคะ บริกรก็จะทราบและเข้ามาเพิ่มไวน์ให้ท่านค่ะ แต่หากท่านไม่ประสงค์รับไวน์เพิ่มแล้วนะคะ ให้ท่านใช้นิ้วมือแตะตรงขอบแก้วด้านบนค่ะ ค่ะซึ่งบริกรก็จะไม่เสิร์ฟไวน์ให้ท่านเพิ่มนะคะ
จบลงแล้วนะครับสำหรับ EP นี้เราก็ได้แนะนำให้ท่านรู้จักกับการใช้อุปกรณ์บนโต๊ะอาหาร แล้วก็มารยาทในการรับประทานอาหารในแต่ละอย่างนะครับ
ใช่ค่ะ รวมถึงทิปส์ในการดื่มไวน์นะคะ การจับแก้วไวน์ การ toast ที่เราได้สอดแทรกเกร็ดความรู้ด้านพิธีการทูตให้ท่านได้ทราบด้วยค่ะ
สำหรับ EP ถัดๆไปเราก็จะนำความรู้ด้านต่างประเทศ งานพิธีการทูตที่ท่านอาจจะนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับ ได้นำมาเสนออีกครั้งหนึ่งครับ
ซึ่งจะเป็นประโยชน์นะคะ มีสาระความรู้และน่าสนใจค่ะ รอติดตามใน EP ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ